เปรี้ยวสวีเดนสวัสดีทุกคนเด้อจ้า หลังจากที่เฮากินอาหารเช้ากันไปแล้วเนาะค่ะก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะคะเฮาก็พากันมาพักผ่อนค่ะ เปรี้ยวก็จุดไฟผิงนะคะ ส่วนหลานสาวก็นอนอยู่มุมนั่นค่ะ ทุกคนพักผ่อนค่ะ วันหยุดเป็นวันที่เฮาต้องพักผ่อนนะคะ ส่วนน้องสาวค่ะก็เตรียมเฮ็ดอาหารให้เฮาอีกแล้วค่ะ ทุกคนมาชมกันเลยนะคะว่าอาหารในวันนี้จะอร่อยหรือเปล่า ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็เอาหอยเชลล์นะคะ ไปล้างนะคะ กุ้งเอาไปล้างค่ะ แล้วก็ตั้งเตานะคะ เอาเนยนะคะ ผัดคู่กับกระเทียมสับนะคะ ไฟอ่อนๆจน เนยละลายนะคะ แล้วกระเทียมเริ่มสุกนะคะ ก็จะส่งกลิ่นหอมค่ะทุกคน โอ้ยผักไปน้ำก็หอมไปน้ำได้ค่ะทุกคนหิวข้าวแล้วบาดนี้ <laughs> นี่แหละค่ะทุกคนน้องสาวเข้าครัวอีกแล้วค่ะ วันนี้ต้องอร่อยแน่นอนเลยค่ะ ทุกคนบอกมาแล้วก็อยากกินข้าวอีกได้อค่ะบาดนี้นั่นแหละค่ะหลังจากที่เฮาผัดเนยคู่กับกระเทียมสับลงไปเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ
ใจนะคะ
เฮาก็ผัดจนว่ากระเทียมเป็นสีเหลืองนะคะพอเริ่มเหลืองเสร็จแล้วเนาะค่ะเฮาก็เอานมสดลงไปผัดแล้วก็ผัดได้สักพักหนึ่งเฮาก็เอากะทิลงไปผัดนะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะก็ใส่กะทิลงไปมักกะทิอันใดก็ใส่อันนั้นลงไปเด้อค่ะหอมฟุ้งเลยค่ะตอนนี้โอ้ทั้งหอมกลิ่นกะทิหอมกลิ่นนมสดแล้วก็หอมกลิ่นกระเทียมนะคะเสร็จแล้วเฮาก็เอาพริกเผาค่ะลงไปนะคะมีพริกเผาแบบของไทยแล้วก็ของเวียดนามลงไปนะคะ
วันนี้สีแดงดีมากเลยนะหนูเนี่ยใส่ไหมมันไม่เผ็ดหรอกมันเผ็ดอ่อนๆสีมันแดงดีที่ยังไงจ๊ะ
อันนี้พริกทอดใส่ก๋วยเตี๋ยวแซ่บนี่
อืม อันนี้มันบ่เผ็ดแฮงมันเป็นของเวียดนามแต่เผ็ดก็มี อืม
ลงไปเลยค่ะแล้วตัด
อืม
พอแล้วพอแล้ว
อืม
แล้วก็ซีอิ๊วขาว
น้ำตาลก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ผงปาปริก้า
ใส่ผงปาปริก้าเลยค่ะ
พอยังหนู
พอแล้ว ใส่อีกนิดนึงก็ได้ พอแล้ว
อืม
อ่ะเทลง
อืมค่ะ แล้วก็เอาอันนี้ลงนะคะ ทะเลค่ะลง
ที่แรกเราก็ใส่ได้ค่ะแต่ว่าอยากใส่มันหอมดี
มาใส่รสมักอะไรก็ใส่ไปละ ใส่พริก ใส่ผักขึ้นฉ่ายไปนะคะ มักอันใดก็เอานั่นใส่เนาะ ลืมข้าวโพด ใส่ไปโหระพาพริกลงผักลงไปนะคะแล้วก็คน เสร็จแล้วค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งเมนูที่ทำให้เจริญอาหารนะคะ กุ้งถังค่ะ น่าอร่อยไหมคะ?